นั่นแหละค่ะ
ปลูกแตง
ครับแตงกวา
ปลูกปลูกปลูกเต็มพื้นที่เลย
สลับถั่วฝักยาว
ไม่ประมาณสักไร่หนึ่ง
สลับกับ
ฝักยาวนะ
เอาถั่วฝักยาวสลับ
สลับกัน
สลับถั่วฝักยาว
แตงสามรอบถั่วหนึ่งรอบ
อ่าครับผม
อ๋อ
แตงสามรอบถั่วหนึ่งรอบ
ทำไมถึงใช้ทฤษฎีนี้คะ
เอาขี้เกียจเก็บ
<laughs> ก็คือมัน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 ประหยัดในการลงทุนประหยัดไอ้ตรงนี้
โอ้ค่ะ
คือผมทดลองดูแล้วว่ามันมันทำได้
นะคะ
เวลานั้นต้องให้เด็กมาอยู่ที่ที่บ้านเนี้ย
เออ แล้วแล้วเรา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 ไม่ได้ไถที่เลยใช่ปะ
เวลาฝึกงาน
ไม่ไม่ครับ
เข้าใจปะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเจาะหลุมเม็ดหยอดเม็ดหยอดมันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยเลือกเลยหนึ่งบ้านที่หนึ่ง เวลาลูกฝึกงานด้วย
อย่างเงี้ยหนึ่งปีรอบหนึ่งพอดี
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคโดยไม่ได้มีการไถที่
ครับ
จะรื้อแปลงทีเดียวก็ไถทีเดียว
แล้วเสร็จเราจะเราจะใช้บำรุงดินนิดหน่อย
อ๋อ เออใช้ปุ๋ยคอกเหรอ
โดยการ
ใช้อะไรบำรุงดินครับพี่สุภาพ
หรืออะไร
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นในพวกอ่า อะไรอ่ะ ไอ้ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ย
อ่าปรับสภาพดินเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์คะ
อย่างเช่นไม่ไม่อย่างเช่นอย่างเช่นภูไม้อะไรพวก
ถูกไหม
อ๋อ
เนี้ย
โอเคโอเคพวกร็อกฟอสเฟตพวกอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
ครับครับครับ หรือจะสลับ
ทำไมเราถึงใส่ล่ะ
คือ
ใส่พวกโดโลไมต์เหรอคะ
ภูไม้
ภูไม้
ภูไม้ภูไม้เอามาจากไหนคะ
กันลาแบบว่าถ้าปลูกมากๆซ้ำๆมันเป็นโรค
ซื้อมาจาก กำแพงแสน
คือคือสงสัยว่าทำไมถึงใส่
อ๋อที่ใส่นี่คือ
ดินดินเป็นอะไรถึงต้องใส่อันนั้น
เมื่อคือเราคิดว่ามันไม่ได้ไถไง
อ๋อ
ก็ คือ
แตงพอปลูกซ้ำๆแล้วมันเป็น
เอาดินตัวนี้เอา
โอเค
โรค
เอาตัวนี้เข้าไปปรับสภาพดินมากอะไรมั่ง
แล้วไม่ได้ใช้ไทโคเดอร์มาช่วยเหรอคะ
แต่โคโดมาใช้ฉีด
อ๋อใช้ฉีดพ่นอ่าโอเค
ใช้ใครแนะนำให้ใช้ไตโคเดอร์มาคะ
อ๋อตอนเมื่อก่อนที่ไปอบรมนะชุด
อ๋อที่
อ๋อ
แรกนะ
อาจารย์อ๋อชุดแรกที่อบรมกับอาจารย์น่ะเห
ที่ไปอบรมค่ะ ที่
ช่วง
รอคะ
อาจารย์
นั้นผมก็ใช้มาตลอด
อืม
อ๋อดีจังเลยชื่นใจ
อืม
ครับผม
อาจารย์ยังคิดว่าจะชวนคุณดาวใช้ไตโคเดอร์มาฉีดพ่นด้วยเพราะเขาปลูกไอ้ผักหวานนะคะ
ที่นี่ ผมก็ปลูกหวาน
ค่ะ
ผักหวาน
แล้วแล้วผักหวานพี่พี่สุภาพฉีดพ่นด้วยไหมคะไตโคเดอร์มาเดี๋ยว
กี่ไร่เนี่ย
ก็ใช้สลับ
สลับ
อืม
สลับกับอะไรจ๊ะ
คือถ้าช่วงไหนที่มันเป็นถ้าโรคมันรุนแรงเราจะ สลับเป็นเคมีมาช่วย
จาก อ่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
โรคอะไรกับรุนแรงกับผักหวานน่ะ
อ่ามันจะเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรานะคะ
ทีนี้ประเด็นเวลาใช้ไตโคเดอร์มานี้พี่สุภาพฉีดพ่นตอนไหนคะ
ตอนเย็นครับ
ตอนตอนเย็นตอนนี้ฉีดตั้งแต่เล็กหรือยังไง ฉีดกี่ช่วง
คือผมจะฉีดแต่โคโรมาได้เวลาอย่างไอ้หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะต้องใช้แต่โคโรมาตลอดครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการปลอดสารไง
ไม่ไม่มีใช่
ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ในตัวไตโคเดอร์มาเองพี่สุภาพเอ่อต่อเชื้อไว้ใช้เองหรือว่ายังไงคะ
ต่อใช้เอง
ต่อเชื้อไว้ใช้เองนานๆ
อืม
ซื้อ
ถึงจะไปซื้อหัวเชื้อสักทีหนึ่ง
ครับครับ
ไปซื้อที่ภาคโลกพืชเลยเหรอคะหรือไปซื้อที่ไหน
อืม
ตอนนั้นอาจารย์มา
อ่า
ที่อาจารย์เอามาให้
ผมซื้อแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
โอ
อ๋อแล้วก็เพาะเชื้อไปเรื่อย
้
ครับ
โหสามปีแล้วนะเนี่ย
อ่า
นะ มันก็ก็ยังไม่เสีย
สุดยอดเลย
ไม่เสีย
ใช่
อยู่ในตู้เย็น
อืม
อืมสุดยอดเลย
คือเราใช้ ทำเฉพาะแค่พอใช้เราเสร็จแล้วก็คือ
เกษตรกรก้าวหน้านะเนี่ย
อ่า ก็หุงข้าวไว้นะเผื่อไตโคเดอร์มากิน
แล้วก็แตงกวากับถั่วนี่ขายให้ใครคะ
พอขายพ่อค้าคนกลางอยู่ที่ตรงข้างๆบ้านเอง
เขามารับซื้อเหรอคะ
คืออยู่ข้างบ้านรับซื้อตลอด
แล้วแล้วแล้วก็ราคาตกลงกันยังไง
เขาปลูก เขาปลูกด้วยปะ
ราคานี่แล้วแต่ที่ตลาดมันอยู่ที่ว่า
เขาเป็นพ่อค้ามืออาชีพไหม
ครับครับ
ขายให้เพื่อนบ้านซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลาง
ใช่ไหม
ครับผมครับใช่ครับ
ซึ่งมีอ่ะไม่ไม่ไม่ปลูกอะไรเลย
เขารับแล้วไปขายที่ไหนคะ
ไม่มีที่
นครปฐม
อืมอืม
เพราะไม่มีไม่มีที่
นครปฐม ราคาใครเป็นคนกำหนดคะ
พ่อค้ากำหนดครับ
แล้วดูจากอะไร
คือเขาไปขายจากตลาดแล้วเสร็จแล้วเขามาตีราคาให้
อืม
เขาบวกเพิ่มอีกสิบหรือห้ากิโลห้าบาทต่อกิโลหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
ก็คงจะบวกครับต้องบวกแน่นอนครับ
แล้วตกลงกันยังไงคะราคาว่าเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ย
แต่การตกลงราคานี่ จริงๆแล้วคือเกษตรกรไม่มีสิทธิ์ที่จะตกลงราคาเลย
วันรุ่งขึ้นถึงจะรู้ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่
ครับผม
อืม
เขาไปขายก่อนแล้วเสร็จแล้วเขายังมาตีราคาให้เราว่าเออเราจะได้เท่าไหร่
แล้วคราวนี้เวลาเขาเอามาจาก บ้านเราเนี่ยเขาเอาจากบ้านอื่นด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับครับหลายบ้าน
ได้ราคาเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันเพราะฉะนั้น
ครับเท่ากัน
เนาะแบบแต่เป็นบางอย่างบางอย่างว่าถ้าตีว่าของสวย
ไม่ได้สนใจ อ่า
อย่างผักชีอะไรนี่ตีของสวย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วพี่สุภาพพักดินบ้างไหมคะ
ตีราคาของสวย
ไอตัวห้าไร่เนี่ยนะ
ก็พักเป็นเป็น
พักดินบ้างไหมหยุดหยุดปลูกเลย
ฝั่งนู้นน่ะนะ
คำว่าพักนี่หมายถึงว่า
พักหมายถึงหยุดเลยของอาจารย์นะเพื่อ
ไม่ปลูกอะไร
ไม่หยุดเลยไม่ไม่ไม่
เพื่อตัดวงจรเชื้อโรค
ไม่มี
ไม่ได้ทำ
ได้หยุดเลย
อ่า
แต่หยุดก็คืออยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนกว่า
อ่า แล้วเราทำอะไรกับมันมา
พลิกดินเหรอคะ พลิกดินเหรอคะ
คือตากดินไว้เฉย
หรืออยู่เฉยๆอยู่
ทำไม่ทัน
พลิกไหมคะ
เฉยๆอยู่เฉยๆ
ไม่พลิกเลย
ปล่อยเลยปล่อยเฉยๆเลย
น้องบอกทำไม่ทัน
อืม
คือเราต้องสลับไว้ให้เขาเขาแห้งนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ เออ
นะ
เราต้องมาทำที่อื่นไว้ก่อน
เออ
อืม
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน
เออ
อืม
เสร็จแล้ว
แล้วผักหวานนี่มีกี่ไร่อ่ะ